สวัสดีค่ะ พี่ดรแหม่มนะคะ ดรชวนชมมนประสิทธิ์พรนะคะ ก็ต้องบอกว่าในฐานะนักยีน Genetic นะคะ ตื่นเต้นมากกับนวัตกรรมตัวใหม่ ageLOC Reset ของบริษัทนูสกิเราตอนนี้ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปกันเยอะแยะเลย เช่น ดูทีวี ดูออนไลน์ ดูจอคอมเนี่ยนะเป็นเวลานานนะคะ และนอนดึกนะคะ แล้วก็ทำไมคะไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ กิจวัตรเปลี่ยนไปนั่งนั่งนอนนอนมากกว่าเดิมนะคะ ก็เลยทำให้ระบบการจัดการสารอาหารที่อยู่ในน้ำเลือดในเซลล์ของเราอ่ะไม่ดีนะดังนั้นเขาบอกว่าคน 8 คนในปัจจุบันเนี่ยนะคะมี 7 ถึง 7 คนเลยนะคะ ที่มี metabolic health ที่สุขภาพไม่ดี ageLOC Reset เนี่ยมาช่วยทำให้การจัดการสารอาหารในน้ำเลือดที่พี่บอกว่ามีเป็นหลายพันชนิดเนี่ยให้ดีขึ้นส่งเสริม metabolic health ของเราให้ดีขึ้น ซึ่งส่งผลดีต่ออะไรคะ ต่อการลดการอักเสบของระบบหลอดเลือดนะคะ แล้วก็อวัยวะสำคัญ vital organ ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจตับไตปอด ก็จะสุขภาพดีไปด้วย เพราะว่าอวัยวะเหล่านี้โดยเฉพาะหลอดเลือดด้วยนะคะ ก็เจอเลือดนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเป็นเวลาเขาเรียกว่าแต่ละวันเนี่ยเลือดไหล flow ในร่างกายเรามากกว่า 1,800 ลิตรเลยนะคะ ซึ่งทำให้อวัยวะเหล่านี้นะคะ เสื่อมง่ายนะคะ เพราะเจอสารอาหารที่ค้างค้างและจัดการไม่ได้ จัดการไม่หมด ก็จะส่งเสริมระบบอะไรทุกระบบของเราให้สุขภาพดีระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการย่อยในระบบทางเดินอาหารนะคะ เพราะว่าจุลชีพหลายชนิดนะคะ จะส่งผลให้เขาเนี่ยสุขภาพดีและมาช่วยย่อย แล้วก็สนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน และยังช่วยที่จะมีจุลชีพดีๆทำให้เราไม่สะสมไขมันด้วย ซึ่งทุกคนก็ชอบนะคะ ที่ได้ลองทานแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะคะทำให้เรารู้สึกเลยว่าร่างกายที่สุขภาพดีเป็นอย่างไงนะคะ ก็เลยอยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจรอนะคะ ageLOC Reset ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ